สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา spoil Lab Expressway เนาะก็ Lab นี้ก็จะติดตั้งด้วย โอ เอส Linux นะ ก็จะเป็นรูปหน้าน้องเพนกวินเนาะที่เห็นในภาพ แล้วก็เราก็ทำการเข้า Lab เข้าถึง Lab เนาะก็จะได้ ไอ พี มาอ่ะหลังจากที่เรากด Join Machine เนาะทุกคนก็จะได้ ไอ พี มา แล้วก็จะได้ ไอ พี ไปทำการเอ่อสแกนหาเนาะว่ามันมีพอร์ตมีสวิตช์อะไรเปิดใช้งานบ้าง ก็จะใช้เครื่องมือ Nmap ในการสแกนเนาะอ่าอันดับแรกเนี่ยเราก็จะเอ่อสแกนทั้ง ที ซี พี แล้วก็ ยู ดี พี เนาะในที่นี้เราก็สแกน ที ซี พี มาแล้วเนาะฝั่ง ที ซี พี เนี่ยก็จะเปิดพอร์ต สองสิบสอง เป็น Service Secure Shell เนาะแล้วก็จะมีเวอร์ชันดังภาพ อ่าแล้วเราก็จะลองเอ่อ connect ผ่าน Secure Shell ดูเนาะว่าโอเคมันสามารถเข้าถึงได้ไหม แล้วก็มีการเอ่อต้องใช้อะไรบ้างเนาะในการเข้าถึงผ่าน Secure Shell อะไรอย่างนี้ใช่ไหมในที่นี้มันก็มีการ authent เป็นแบบใช้ได้ทั้ง password แล้วก็ public key เนาะในการ authent แต่ทีเนี้ยเราไม่มี password ในการเข้าเนาะด้วย user root ก็จะติด permission deny ก็อันนี้เนาะเราก็ใช้เอ่อตัวเครื่องมือ Hydra เนาะในการ brute force ว่าเอ่อตัว root เนี่ยมันมีการเอ่อใช้ password แบบพวก default password ง่ายๆ ให้สามารถเข้าถึงได้หรือเปล่าเนาะเราก็จะใช้เครื่องมือนี้แล้วก็ใช้ word list นี้ อ่านี่เนาะหลังจากที่เราใช้เอ่อ Nmap สแกน ยู ดี พี เนาะก็จะพบว่ามันมีพอร์ตเอ่อหกหกเก้าหกเก้าห้าห้าร้อยเนาะที่แบบว่าเออ state มัน open แน่ๆ แต่ว่าตัวพอร์ตหกแปดกับสี่พันห้าร้อยเนี่ยมันจะติด state เอ่อ open filter เนาะก็คือมันอาจจะโดนโดนกรองหรือแบบว่าเออมันเช็คไม่แน่ใจว่าโอเค Nmap เนี่ยเช็คไม่แน่ใจว่ามันพอร์ตมันเปิดหรือเปล่า หรือว่าพอร์ตมันโดนกรองพวกจาก firewall หรือจาก policy ต่างๆเนาะก็จะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าโอเค state ก็เลยเป็นแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็น ก็เราจะโฟกัสไปที่ตัวพอร์ต ห้าร้อยเนาะกับพอร์ตเอ่อสี่พันห้าร้อยเนาะตอนนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพวก ไอ เค อี พวก วี พี เอ็น พวก IPsec อะไรพวกนี้เนาะที่มีการใช้งานอะไรพวกนี้เอ่อแล้วก็ถัดไปเนี่ย พอเรารู้คร่าวๆว่าโอเค มีการใช้พวก ไอ เค อี อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะไปใช้เครื่องมือ ไอ เค อี scan เนาะในการสแกนหาว่ามีการใช้ Authent เป็นอะไรนะเบื้องต้นเราก็จะใช้เครื่องมือ ไอ เค อี scan เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะใช้ option อะไรก็ใช้ขีดขีด help เนาะเพื่อที่จะเช็คว่าโอเคมันมี option อะไรให้เราใช้บ้างเนาะก็อันนี้เราก็จะใช้คำสั่ง ไอ เค อี scan นี้เนาะเพื่อเอ่อทำการใช้ในโหมดเอ่อ main mode handshake เนาะก็เราจะสามารถใช้โหมดได้สองโหมดเนาะก็คือเป็นโหมด main mode handshake กับ aggressive aggressive mode handshake เนาะอันนี้เราก็จะถ้าใช้เอ่อคำสั่งนี้ก็จะเป็นการเอ่อใช้เป็นแบบ main mode แล้วก็ถัดไปเนี่ยหลังจากที่เราใช้คำสั่งนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะสามารถเช็คว่าโอเคมันใช้ authent เป็นอะไร มันก็ เห็นเป็นเอ่อ authent pre share key เนาะก็ P S K แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการใช้เอ่อโหมด aggressive mode นะ ก็ทุกคนสามารถไปเอ่อค้นหาดูเนาะว่า I K E scan เนี่ยมันใช้คำสั่งยังไงบ้างเนาะในที่นี้เราก็จะไม่ได้ spoil คำสั่งทั้งหมดให้เห็น แต่เราก็จะบอกว่าโอเคมันใช้อะไรบ้างเนาะเพื่อที่จะหาอะไรบ้าง อันแรกถ้าเกิดเราใช้คำสั่งนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นการเช็คว่า authent เนี่ยมันใช้ authent เป็นอะไรก็เป็น authent เป็น pre-share key เนาะแล้วก็ถัดมาถ้าเป็นโหมด aggressive mode เนี่ย เราก็จะเห็นเห็นค่าอื่นเพิ่มอย่างเช่น ค่าเอ่อ value เนาะ value ก็จะเห็นเป็น user แล้วก็ at domain เนาะหลังจากที่เราทราบ โดเมนแล้วเนี่ย เราก็จะไป map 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 host เนาะก็คือ map I P กับโดเมน โดยที่เราจะ map ไว้ที่ไฟล์ etc host เนาะก็คือ I P แล้วก็ตามด้วยเอ่อโดเมนที่เราได้จากตัวเอ่อ value เนาะมันมันจะเป็นชื่อ value อะถ้าทุกคนใช้โหมด aggressive mode อะนะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่า value แล้วก็เท่ากับแล้วก็ตามด้วย user แล้วก็ at domain เนาะก็นำโดเมนตรงนั้นแหละไป map กับ I P ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ใช้อีกคำสั่งหนึ่งเพื่อที่เอ่อเราจะทำการ คือเราอยากจะได้ค่า พอเรารู้ว่าใช้ hash เอ้ยพอเรารู้ว่าใช้ authent เป็น pre-share key เนอะเราอยากได้เราเรารู้แล้วว่า pre-share key เนี่ยมันก็มีช่องโหว่ใช่ไหมถ้าสมมติว่าใช้ เออเราก็เลยจะไปทำการใช้คำสั่ง หลังจากที่เราใช้คำสั่ง aggressive mode เราก็จะมาใช้อีกคำสั่งหนึ่ง ซึ่งใช้ I K E scan เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่ม option เป็นเอ่อ ขีด I D เนอะแล้วก็ตามด้วยเอ่อชื่อค่า value เนอะที่เราได้จากก่อนหน้านี้ใช่ไหม แล้วก็เอามาใส่แล้วก็ พอหลังจากที่เราส่งคำสั่งปุ๊บใช่ไหมก็จะได้เป็น hash response responder มาเนาะ hash response ตอบกลับมา แล้วก็นำค่า hash ตรงนั้นอะไปเอ่อใส่ไว้ในไฟล์เนาะก็คือเราจะต้องทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อน แล้วก็เอา hash ไปใส่ไว้ในไฟล์ พอหลังจากที่เราเอา hash ใส่ในไฟล์เสร็จปุ๊บเราก็จะ crack เนาะ crack เราก็ใช้เอ่อตัว P S P S K crack เนาะก็คือเป็นเอ่อ P P share key นั่นแหละ เออ มันเป็นมันเป็นเหมือน tool เครื่องมือหนึ่งเนาะในการสำหรับ hack เอ่อสำหรับ crack crack ตัว P share key เนาะในรูปแบบของ P share key ก็ใช้ P S K crack เนาะหลังจากนั้นพอเรา crack เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เราจะได้ password มา เราจะได้ password มาใช่ไหม ก็วิธีการเอ่อทำการ crack อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถหาได้จากตัวเอ่อเอ่อพวกเครื่องมือเครื่องมือในการใช้เนาะชื่อเครื่องมือในการใช้อย่างเงี้ยว่ามันมีรูปแบบการเอ่อใช้งานยังไงบ้างเนาะสำหรับตัว P S K crack มันก็จะได้ password มาใช่ไหมพอทุกคนได้ password มาเนี่ย ทุกคนก็นำไป reuse เนาะใช้กับ Service Secure Shell ใช่ไหม ก็เอาไปเข้าสู่ระบบพูดง่ายๆก็คือเราจะเอามันไปเข้าสู่ระบบ ถามว่าแล้ว user เอาจากไหน user ก็เอาจากที่เราได้ตอนที่เราทำโหมด aggressive mode นั่นแหละ อืม เราจะได้ค่า เราก็คือเอาตรง value อะมาใส่ที่ value เท่ากับใช่ไหม แล้วก็ value เท่ากับก็จะมีค่า user แล้วก็ at domain ก็คือเอาตรงนั้นมาใส่เป็น user มา แล้วก็ password ก็คือที่เราได้จากตอนที่เรา crack เนาะ แล้วก็มาเข้าสู่ระบบ พอเราเอาเข้าสู่ระบบได้ใช่ไหมผ่านเอ่อตัว Secure Shell เนาะ ผ่าน Service Secure Shell พอเราเข้าสู่ระบบได้ปุ๊บก็ ทุกคนก็สามารถเข้าถึงเครื่องเป้าหมายได้ แล้วก็ทำการ cat user flag เนาะ พอ cat user flag cat เอ่อใช้คำสั่ง cat เนาะ cat cat user flag เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็จะสามารถเอ่อได้ flag มาแล้วก็ไป submit ได้ ดังนั้นเอ่อทุกคนจะต้องยกระดับสิทธิ์เนาะ เพราะว่าเอ่อเพื่อที่เราจะทำการอ่าน อ่านเอ่อ root flag เนาะ ซึ่ง root flag ก็จะต้องใช้สิทธิ์ที่สูงก็คือสิทธิ์ root นั่นเอง ทีนี้เอ่อเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเครื่องเป้าหมายเนี่ยมันมันมีช่องโหว่อะไรบ้างบนตัวเครื่องเนาะ แต่อันนี้ก็คือเอ่อเราไปดู spoil มาเนาะ spoil ก็คือเหมือน จะมีช่องโหว่เกี่ยวกับพวกเอ่อ sudo version เนาะ sudo ว่าเป็นเวอร์ชันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำสั่ง sudo l ก่อนเนาะ เออเช็คว่ามันมีเอ่อแอปแอปหรือคำสั่งอะไรให้เราใช้งานได้บ้างเนาะสำหรับ user นี้ใช่ไหม ก็เช็คไปแล้วเราก็จะติด permission เนาะ ก็เลยเอ่อไม่ไม่ได้ใช้งานต่อ ทีนี้เราก็จะเลยจะไปเอ่อโฟกัสตรงเอ่อเวอร์ชันของ sudo version เนาะ ซึ่งเวอร์ชันของ sudo เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็มันจะมีช่องโหว่เนาะ ก็สามารถไปหาหาเอ่อ copy version ของ sudo เนาะ แล้วก็ไปหาได้เนาะ ซึ่งเอ่อเอ่อเวอร์ชันของ เอ้ย sudo version ที่มีช่องโหว่เนี่ย มันก็จะมี ซี วี อี เนาะ ซึ่งก็จะเป็น ซี วี อี ที่ที่ใหม่ใช่ไหม ก็คือแบบเพิ่งออกมาหมาดๆเลยได้ไม่ไม่กี่เดือนเนาะ ก็ของ lab พวก Hack The Box เนี่ยก็จะเป็น lab ที่เหมือนคล้ายๆว่าทำมาให้เหมือนกับว่าตอบโจทย์กับช่องโหว่ในปัจจุบันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็โอเคยังยังแบบว่าเออเป็นช่องโหว่ที่ใหม่อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับปีนี้ที่ออกมา ก็เดี๋ยวเราจะขึ้น ซี วี อี เลข ซี วี อี ให้นะ ก็เอ่อสามารถไปหาว่าเออมีช่องโหว่อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะมีบางคนเขาก็เขียน พี โอ ซี ไว้ แต่ว่าระวังในเรื่องของการนำ พี โอ ซี มาใช้เนาะ บางทีก็เช็คดูนิดนึงว่าเออมันมันเรียกใช้อะไรบ้างอย่างนี้เนาะ บางทีเผื่อเราไป run exploit แล้วเดี๋ยวเครื่องเขาจะพัง เครื่องเขาเอ่อเครื่องเขาแล้วก็เครื่องเรา เพราะว่ามันจะต้องโหลดโหลดเอ่อโหลดมาที่ที่ตัวเครื่องเครื่องเราก่อนเนาะ โหลดมาที่เครื่องเราแล้วก็เอ่อทำการใช้คำสั่ง copy copy ตัวไฟล์เนาะ เออไปที่เครื่องเป้าหมายแล้วก็ไปเรียกใช้อีกทีนึง ก็ถ้าสมมติว่าหา พี โอ ซี ได้แล้วทำการเอ่อตรวจสอบได้แล้วว่าโอเค พี โอ ซี มันใช้ได้ก็สามารถนำมามามาใช้มาใช้สำหรับโจมตีต่อสำหรับ lab นี้ได้ อ่า อย่างที่บอกนะ ก็คือเราจะใช้ เอ่อ ตัว เอ่อ เอส ซี พี เนาะ ก็คือมันเป็น เอ่อ เกี่ยวกับ Secure Copy เนาะ ซึ่งเราจะทำการ Copy ตัวไฟล์ พี โอ ซี ของเราเนาะ ก็คือเราจะมีการโหลด เพราะว่าเครื่องเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ เอ่อ อาจจะไม่อนุญาตให้ทำการดาวน์โหลดเนาะ หรืออาจจะใช้คำสั่งอื่น เราไม่แน่ใจมันติด permission อย่างอื่นหรือเปล่านะ มันอาจจะติด permission อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ให้ใช้ ให้ใช้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะโหลดไม่ได้ ก็เราก็เลยจะใช้คำสั่ง เอ่อ secure copy เนาะ เพื่อทำการ copy จากที่เครื่องเรา ก็คือโหลดมาไว้ที่เครื่องเรา แล้วก็ เอ่อ ทำการ copy ไปไว้ที่โฟลเดอร์ temp เนาะ เพราะว่าโฟลเดอร์ temp มันเป็นโฟลเดอร์ที่เหมือนแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยติด permission อะไรเยอะ งี้ใช่ไหม เราก็จะ copy ไปที่นั่น แล้วก็ ทีเนี้ย secure copy มันจะเป็นการ copy ผ่าน เอ่อ service secure shell เนาะ เพราะฉะนั้น username password เราก็จะใช้ เอ่อ username เป็นของที่เราเข้า secure shell ในตอนแรกใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย password ที่เราเข้า secure ใน ที่เราเข้า secure shell ในตอนแรกเนาะ ก็ถ้าทุกคนใช้คำสั่งนี้ไปใช่ไหม ทุกคนก็จะติด ติด เอ่อ ติด password เนาะ ก็ password ก็คือเอามาจากตอนที่เราทำการใช้ PShell crack นั่นแหละ อืม ก็จะสามารถทำการ copy เข้าไปที่ เอ่อ เครื่องเป้าหมายได้เนาะ แล้วก็หลังจากที่ทุกคนอะ เอ่อ ทำการ copy ไฟล์หรือโหลดไฟล์บนเครื่องเป้าหมาย หรือ copy ไฟล์ไปบนเครื่องเป้าหมายได้แล้วเนาะ ทุกคนก็สามารถ เอ่อ ทุกคนอาจจะโหลดไฟล์ไว้ที่ตรงโฟลเดอร์ temp ก็ได้นะ บนเครื่องเป้าหมาย เราไม่แน่ใจว่ามันอาจจะใช้คำสั่งพวก wget พวก clone อะไรอย่างเงี้ยได้เลย ต้องเช็คดูว่ามันมีโปรแกรมอื่นให้โหลดได้เลยหรือเปล่า แต่ถ้ามันโหลดไม่ได้ก็ทำอย่างเราก็คือใช้ secure copy copy เอ่อ ไฟล์ ไฟล์ พี โอ ซี เนาะ ไปไว้ที่เครื่องเป้าหมาย แล้วก็ทำการใช้คำสั่ง lsqla เช็คก่อนนะว่ามัน มัน เอ่อ ตัวไฟล์เนี่ยมันมีสิทธิ์ execute หรือยังเนาะ ถ้ายังไม่มีก็ใช้ เอ่อ change mod เนาะ ใช้ change mod เอ่อ execute ตัวไฟล์ให้มันเป็นสามารถ execute ไฟล์ได้เนาะ แล้วก็พอทุกคนมีไฟล์เนาะ เราในที่นี้เราเอาไว้ในโฟลเดอร์ temp ใช่ไหม พอทุกคนมีไฟล์ปุ๊บใช่ไหม ทุกคนก็ทำการเลือกใช้งานเนาะใน ในไฟล์ ก็รูปแบบของการสั่งก็จะใช้ เอ่อ dot แล้วก็ slash เนาะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ชื่อ พี โอ ซี ชื่อไฟล์ พี โอ ซี เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เอ่อ ใส่ argument เข้าไปเป็น เอ่อ ตัว command เนาะ ก็ทีนี้สมมติว่า เอ่อ ทุกคนอยากจะอ่าน อ่านไฟล์ อ่าน root flag ใช่ไหม ทุกคนก็ใช้คำสั่ง ls แล้วก็ตามด้วย เอ่อ แล้วก็วรรค แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์เนาะ โดยส่วนใหญ่แล้ว root flag เนี่ยก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ root เนาะ ก็ทุกคนก็ลอง ls ดูว่ามันมีไฟล์ flag อะไรหรือเปล่า ก็ ls แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ root แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์ flag อยู่ ทุกคนก็ cat flag แล้วก็ submit flag เนาะ ก็สำหรับ lab นี้ก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ เพราะว่ามัน เอ่อ เนื่องจากที่มัน easy เพราะว่า มันอาจจะเอ่อเรียก พี โอ ซี มาแล้วก็เรียกใช้งานได้เลยเนาะก็มันอาจจะไม่ไม่ได้ยากใช่ไหมส่วนรายละเอียดของ ซี วี อี เพิ่มเติมก็ทุกคนสามารถไปเช็คดูได้นะว่า ซี วี อี นี้มีรายละเอียดของเอ่อช่องโหว่เป็นอะไรยังไงเนาะทำไมถึงมีช่องโหว่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออทุกคนสามารถไปหาอ่านได้เราจะขึ้นเลข ซี วี อี ไว้ให้ ก็รู้เราก็รู้สึกว่าโอเค Lab นี้ก็สนุกดีเนาะสาเหตุที่มันง่ายก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันสามารถเรียกใช้ พี โอ ซี แล้วก็รันอะไรได้เลยมันไม่ต้องทำอะไรมากเนาะก็เลยเป็น easy อะไรอย่างงี้แล้วก็แต่ว่าจุดที่มันยากจริงๆก็คือเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ไม่รู้ว่าโอเค คือแบบถ้าสมมติว่าทุกคนรู้แล้วว่าโอเคมันเปิดพอร์ตนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะแบบอ่าเปิดพอร์ต Secure Shell ทุกคนก็อาจจะหลงๆกับการ brute force อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อ่ามันก็จะมีเปิด ยู ดี พี อย่างเงี้ยเนาะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เอ่อไปทำการเช็คทางฝั่ง ยู ดี พี ว่ามันมีการเปิดพอร์ตอะไรบ้างหรือเปล่าก็ก็ทีเนี้ยบางทีเราก็อาจจะทำให้เราหลงได้ก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาเพราะฉะนั้นเราอาจจะทำการสแกนทั้งทางฝั่ง ที ซี พี แล้วก็ ยู ดี พี เนาะเพื่อที่จะเอ่อเข้าถึงเครื่องเป้าหมายแต่ทีนี้เราก็ต้องมีความรู้ด้วยว่าโอเคถ้าฝั่ง ยู ดี พี เนี่ยมีการเปิดเปิดพอร์ตไว้เนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าโอเค ยู ดี พี ตรงเนี้ยมันสามารถโจมตีได้ด้วยด้วยอะไรได้บ้างเงี้ยเนาะก็คือแบบสามารถเข้าถึงอะไรได้บ้างคือแล้วนำเอาอะไรมาใช้ต่อในทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าพอเรารู้ว่าโอเคมันมีพอร์ตนี้เปิดอยู่มีการใช้งานนี้แล้วก็ใช้เครื่องมือ ไอ เค อี สแกนเนาะเพื่อที่จะเช็คพวก Authent ต่างๆพวกมีการตอบกลับพวก hash response ตอบกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อเอาไปใช้งานเพื่อเอาไป crack ต่อแล้วก็นำเอ่อเราก็ต้องทีเนี้ยเราก็ต้องมาเหมือนกับว่าเราก็ต้องมีการคิดต่อว่าโอเคเรามี user ที่ได้เนาะเรามีเรามี user ที่ได้เรามี password จากที่เรา crack เราจะเอาไปทำอะไรต่ออย่างนี้ใช่ไหมในที่เราก็เอาไป reuse ใช้กับตัว Service Secure Shell เนาะซึ่ง Service Secure Shell ก็เปิดเอ่อให้เข้าถึงด้วย user นี้แล้วก็ password นี้พอดีเนาะเราก็เลยสามารถเข้าสู่ระบบเป้าหมายได้ผ่านทางฝั่ง ที ซี พี ก็คือเหมือนเป็นการนำเอ่อนำข้อมูลที่เราได้มาแล้วกันเอาไปใช้ต่อเนาะเอามาใช้ต่ออะไรแบบนี้แล้วก็ถัดมาก็หลังจากที่เราเข้าถึงเครื่องเป้าหมายได้เราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คเครื่องเป้าหมายอีกเนาะถ้าสมมติว่าเอ่อในที่นี้เนี่ยเราก็มีการดู Spoil มาบ้างแล้วเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ไม่ดู Spoil หรือไม่ดูอะไรเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราทำเองอย่างนี้ใช่ไหมก็อาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงว่าโอเคมันมันเอ่อมันในเครื่องในเครื่องเนี้ยมันมีช่องโหว่อะไรเออมันมีช่องโหว่อะไรผ่านตัวแอปพลิเคชันไหนผ่านตัวโปรแกรมไหนที่มันมีช่องโหว่ที่มันมีให้เรียกใช้งานอะไรอย่างนี้เนาะในที่นี้ก็โอเคมันมีช่องโหว่เป็นเกี่ยวกับพวก pseudo version อะไรอย่างนี้เนาะก็ทำให้เราเอ่อสามารถใช้พวกไปหาพวกช่องโหว่หา พี โอ ซี อย่างนี้แล้วก็มาทำการทดสอบได้ก็สำหรับเอ่อ Lab นี้เนาะเราก็จะ เอ่อ Spoil แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราก็พบกันใน อี พี ถัดไปเนาะ ก็อาจจะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเครื่องอื่นดูก่อนนะว่า เออ มันมีเครื่องไหนน่าสนใจบ้าง แต่เครื่องนี้ก็รู้สึกว่าโอเค เครื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าแล้วก็เป็น ซี วี อี ใหม่ด้วยเนาะ ก็ทุกคนสามารถไปเล่นได้เนาะ เพราะ เพราะว่าเผื่อแบบ เอ่อ ไป เอ่อ ไปทำงานหรือไปเจออะไรอย่างงี้เนาะ ก็สามารถนำมา เอ่อ ใช้งานได้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ก็ตรวจสอบตัว พี โอ ซี นิดนึงเนาะก่อนใช้งาน เผื่อแบบมีการไปเรียกใช้งานอย่างอื่น เรียกรันอย่างอื่นเนาะ โอเค ก็พบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
拜拜。